สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูทำไม Special ตอนดูดีๆกับผมนายกระจกมองหลังนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นตัวต่อยอดจากรอบสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่าเราได้บริษัทมาเป็นรายชื่อบริษัทที่ไม่ลดเงินปันผลเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเราได้มาทั้งหมดเอ่อสิบแปด บริษัทนะครับ ก็เลยจะขอมาขยี้ต่อนะฮะ โดยในคลิปนี้เองเนี่ยจะขอเริ่มที่ เก้า บริษัทแรกนะครับ ตามรายชื่อนี้ไปลุยเนื้อหากันเลยครับ
Okay.
ก็หน้านี้นะครับก็จะเป็นตัว confirm ในเรื่องของตัว DPS นะครับที่เขาจ่ายมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า ถึงปี หกห้า นะครับก็เริ่มตั้งแต่ เก้าสิบ สตางค์ขึ้นไปถึง สอง บาทนะครับก็เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ที่เทียบปีก่อนหน้านะครับถ้าเป็นเกินร้อยนี่ก็คือถือว่ามีการเติบโต ถ้าร้อยก็คือถือว่าเท่าเดิมนะครับในส่วนของทาง พี บี เองเนี่ยเขามีการเติบโตตลอดนะครับแล้วก็มีโตถึง สี่ ปีนะครับในรอบ เจ็ด ปีนะครับในส่วนของทางตัวสวัสด์เองนะฮะอันนี้ช่วงแรกๆเนี่ยเขาถือว่าจ่ายน้อยนะครับแล้วก็มีสีฟ้าๆเนี่ยจ่ายออกมาเป็นหุ้นด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าสีเขียวมีอยู่ สี่ ปีนะครับแปลว่าโตมาสี่นะครับแล้วก็ส่วนของตัวที่ไฮไลท์นิดนึงนะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นสีเขียวทางด้านขวานะฮะของทาง เอ พี ดี อาร์ ที แล้วก็ลลินนะครับ เจ็ด ปีนี่โตมา ห้า ปีนะครับแล้วก็จาก สามสิบ สตางค์นะครับขึ้นมา หกสิบห้า นะครับอันนี้ก็ สามสิบ ขึ้นมา ห้าสิบ แล้วก็ สิบสี่ สตางค์นะครับขึ้นมา หกสิบสี่ โดยเฉพาะลลินนี่ เจ็ด ปีนี่โตมา หก ปีนี่โตทุกปีเลยนะครับถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์การโตนี่อาจจะค่อยๆชะลอลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวการเติบโตของตัวเงินนะครับหน้าต่อไปจะเป็นในส่วนของตัว Yield Yield บ้างนะครับก็คือตัว DPS สักครู่นี้นะครับเทียบกับราคาหน้ากระดานในแต่ละปีเองเนี่ยออกมาแล้วเป็น Yield กี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็ของทาง พี บี เองเนี่ยเจาะ เจ็ด ปีนะฮะเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับที่ไฮไลท์สีเขียวๆเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Yield ที่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับก็ของทาง ซิส นี่โอ้โหสบายๆเลยนะครับ Yield นี่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในรอบ เจ็ด ปีของปี หกสี่ นี่ตัวราคาอาจจะโดดนะครับเลยทำให้ตัว Yield เนี่ยลดลงนะครับเพราะว่า DPS นี่ตามไม่ทันนะครับแต่ภาพรวมก็ยังเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ บี เค ไอ นะครับก็ สี่จุดแปด นะครับภาพรวมแล้วก็ส่วนของทาง เอ พี ดี อาร์ ที ลลินนี่โอ้โหตะกี้ตัว DPS ก็โตต่อเนื่องนะครับ Yield ก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงเลยนะฮะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ตอนปี หกห้า เองเนี่ยของทางลลินเองนี่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของตัว Yield นะฮะ ทีนี้มาดูในเรื่องของความแข็งแกร่งในการจ่ายเงินปันผลนะครับ เราก็จะดูตัว Payout ratio หมายถึงก่อนหน้านี้มีคลิปนะครับ เรื่องของตัว Payout ratio อาจจะไปดูเพิ่มเติมได้ อธิบายคร่าวๆตรงนี้ก็คือกำไร สิบ บาทนะครับ จ่ายปันผลมาให้ ห้า บาท ก็คือ Payout ratio คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าให้ผู้ถือหุ้น ห้า บาท แล้วก็เอาไปต่อยอดทางธุรกิจอีก ห้า บาท ก็ถือว่าบริษัทมีมุมในการ growth ด้วยนะครับ ก็อันนี้ยิ่งต่ำยิ่งดีนะฮะ อันนี้ average ทั้งหมด เจ็ด ปีนะฮะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ห้าสิบ นะครับ สำหรับตัว พี บี แล้วก็ส่วนของทาง ซิส เองเนี่ยก็ไล่ๆกันนะครับ ในส่วนของทาง บี เค ไอ เองเนี่ย เอ่อ ที่ไฮไลท์สีแดงๆเนี่ย เนื่องจากว่าตอนปี หกสี่ นะครับ อันนี้จะเป็นสีเขียว เขา เอ่อ ตัว อี พี เอส ไม่ถึงนะฮะ แต่ว่าเขาก็ไปดึงตัวกำไร สะสมนะครับ มาจ่ายให้กับทางผู้ถือหุ้นนะฮะ ก็ถือว่า maintain ค่อนข้าง pro ผู้ถือหุ้นเองนะครับ แล้วก็สีแดงเองเนี่ยถึงขั้นกับว่าการบริหารงานอาจจะมีการผิดพลาดนะครับ ก็เกิดการขาดทุนขึ้น แต่ก็ยังอุตส่าห์เอากำไรสะสมมาจ่ายให้ผู้ถือหุ้นด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยติดแดงก็อาจจะต้องนิดนึงนะครับ ในเรื่องของตัว อี พี เอส ที่เป็นติดลบนะฮะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เป็นจุดสังเกตนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถือว่าเขาก็ยังพยายาม maintain ให้ผู้ถือหุ้นได้ DPS นะครับ ตัวอื่นๆเองเนี่ยโอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีเลยนะฮะ ของ ดี ที อาร์ นี่หวาดเสียวนิดนึงนะฮะ ขึ้นไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เอาไปต่อยอดทางธุรกิจได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของทาง ที พี ไอ พี แอล เองเนี่ยเขามีติดขาดทุนปี ห้าเก้า ปี หกสิบ นะครับ ก็ยังอุตส่าห์จ่ายให้ทางผู้ถือหุ้นนะครับ ในมองในอีกด้านหนึ่งเองเนี่ย ถ้าขาดทุนแล้วมาจ่ายเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถือว่าไม่สะท้อนผลงานของทางบริษัทก็ถือว่าไม่ดีนะครับ อันนี้แต่ว่าในปี หกหนึ่ง ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์จะค่อยๆลดต่ำลงมา ก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์รับได้นะครับ บี เอช ก็เช่นกันนะครับ ตอนปี หกสาม หกสี่ เองนี่โดนโควิดไปหนักเลยนะครับ แต่ก็ยังโปรให้กับทางผู้ถือหุ้นนะครับ ก็จะไปดึงกำไรสะสมมาจ่ายให้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวค่าเฉลี่ย Yield เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้รวมในส่วนของตัวปีพิเศษเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในเรื่องของการเงินมีความแข็งแกร่ง มีกำลังที่จะจ่ายตัวปันผลให้กับทั้งผู้ถือหุ้นได้ อันนี้ก็ลองมารวมภาพรวมดูนะครับ ว่าเอ้ยเขาจ่ายเนี่ยมีการเติบโตของตัวเงินปันผลถี่ด้วยนะ ของตัว เอ พี ดี อาร์ ที ลลินนี่โต เจ็ด ปีนี่โต ห้า ปี ห้า ปี หก ปีนี่ของลลินนี่โตทุกปีเลยนะครับ แล้วก็ตัว Yield เองเนี่ยก็ยังถือว่าจ่ายอยู่ในระดับสูงด้วยนะครับ ก็อาจจะให้เป็นเพื่อนๆเป็นพิจารณา แล้วก็ที่สำคัญความแข็งแกร่งด้านการด้านการเงินนะครับ โอ้ยเป็นอะไรเนี่ย ติดปาก ถือว่ายังเยอะอยู่นะ ยังแข็งแรงนะครับ ก็จ่ายมาแค่ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นี่จ่ายมา สามสิบ เองนะฮะ ก็จะมี ดี อาร์ ที นี่ลิ้นลุ้นนิดหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น เก้า บริษัทนะครับ ทีนี้แถมท้ายนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่เคยเกริ่นไว้ตอนคลิปที่แล้วนะครับว่าถ้าเราซื้อแล้วถือตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะครับ กับตัวเงินที่ DPS ที่เขาจ่ายเติบโตเองเนี่ย ตัว Yield จะเป็นยังไงนะฮะ ก็ของทาง พี บี เองเนี่ยอาจจะสตาร์ทเข้าผิดจังหวะนิดนึงนะครับ ก็อันนี้ก็ยังอยู่แถวๆ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ดูตัว ซิส นะฮะ คือตอนเข้านี่ หกจุดสอง นะครับ ปีสุดท้ายนี่ปีที่แล้วนี่ซัดไป สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สุดยอดเลยนะครับ ในส่วนของตัว ซิส นี่การเติบโตของเงินปันผลนี่ถือว่าก้าวกระโดดเลยนะครับ บี เค ไอ นี่ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ผิดนะฮะ อาจจะต้องขออภัยนิดนึง แล้วก็ส่วนของทางสวัสด์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเติบโตมาที่โดดเด่นโตมาเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นทาง เอ พี นะครับ อันนี้ปีที่แล้วนี่ซัดไป แปดจุดเจ็ด ดี ที อาร์ เก้าจุดหก โอ้โห ลาลินนี่เกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ถ้าเราซื้อแล้วถือตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะครับ แค่เงินปันผลอย่างเดียวนี่ก็โอ้โห อิ่มเลยนะฮะสำหรับตัวซิดแล้วก็ตัวลาลินนะฮะ ทีนี้อันนี้คืออดีตนะครับ เรามาดูปัจจุบันบ้างนะครับ ปี หกห้า เอ้ยไม่ใช่สิ ปี หกหก นะครับ ปี หกห้า เองเนี่ย DPS เขาจ่ายมาเท่านี้นะครับ สอง บาท บาท ห้าสิบ สิบห้า ตรงนี้นะครับ ดูปี หกหก ดีกว่าครับ ปี หกหก เนี่ย EPS ที่จะที่ประกาศมาแล้ว สาม quarter นะฮะ อันนี้เนี่ยเขาได้มา สองจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ปีที่แล้วจ่ายไป สอง บาท แปลว่าอะไร ปีเอ่อ คิว สี่ นะฮะ ไม่ต้องประกาศเขาก็ยังสามารถจ่ายได้เท่าเดิมหรือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัว พี บี นี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ อันนี้เขาประกาศมาละครึ่งปีนะครับ ที่ แปดสิบหก สตางค์ก็เดี๋ยวไปลุ้นอีกทีหนึ่งตอนปี ไม่ต้องลุ้นนะฮะ เพราะว่าตัว EPS นี่เขาเกิน DPS ไปเยอะแล้วนะครับ ของทาง ซิส เองนี่ก็โอ้อันนี้นี่ขึ้นมานิดนึงนะฮะ แต่ก็ยังถือว่าเกินนะครับสำหรับตัว EPS เทียบกับตัว DPS นะครับ โอ้ บี เค ไอ นี่สบายๆเลยนะครับ นี่เกือบ ยี่สิบสี่ บาทแล้วนะฮะ ปีที่แล้วจ่ายแค่ สิบห้า บาทเองนะครับ อันนี้ก็ quarter ส่วนใหญ่เขาจะจ่าย quarter สี่ ค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็ของสวัสด์เองก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ หนึ่งจุดแปด นี้ได้มา สองจุดเจ็ด แล้ว เอ พี นี่เหลือๆเลยนะครับ โอ้โห ดูแล้วแนวโน้มปีนี้น่าจะโตต่อหรือเปล่าครับเนี่ย อันนี้เขาประกาศจ่ายปีละครั้งนะครับ ก็ไม่ต้องสืบนะฮะ อันนี้น่าจะโตต่อแน่นอนสำหรับตัว DPS ก็ของ ดี อาร์ ที นะฮะ อันนี้ก็เกินมาระดับหนึ่งนะครับ จ่ายประกาศมาแล้วครึ่งปีนะฮะ แล้วก็ลลิน โอ้ อันนี้ลลินหวาดเสียวฮะ ลลินค่อนข้างหวาดเสียว เขาโตมาต่อเนื่อง หก ปีเลยนะครับ ปีนี้นี่ สาม quarter ได้มาแค่จุดหกเจ็ดนะครับ ถามว่าจ่ายเท่าเดิมได้ไหมก็อาจจะไม่มีปัญหานะฮะ แต่โตต่อได้ไหมอันนี้นี่ต้องไปลุ้นกันนิดนึงนะครับ ค่อนข้างหนักเลย นะครับ ก็ตัว ที พี ไอ พี แอล นะครับ อันนี้นี่ก็สบายๆ โอ้ บี เอช นี่สบายๆครับ ก็น่าจะโตต่อได้ ที่มีหวาดเสียวหน่อยก็น่าจะมีทางลลินนะครับ แล้วก็ตัว ซิส เองนะครับ แต่จริงๆดูแล้วตัว Maintain เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้ว แต่ Growth ต่อไหม อันนี้นี่ต้องลุ้นกันนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นสรุปรวมของคลิปนี้นะครับสำหรับ เก้า บริษัทแรกนะครับ ก็ยังไงต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ ตาม reference ที่ให้นี้นะฮะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดรบกวนช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วย ก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าผมเป็นกระจกมองหลังนะฮะ ก็เพื่อนๆต้องเป็นต้องมองกระจกหน้านะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของเทรนด์แนวโน้มของบริษัทใน sector เก้า บริษัทนี้นะครับ เป็น sector ที่จะโตต่อ หรือว่าคงอยู่ในระยะยาวด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงให้พิจารณาเพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ยังไงฝาก ติดตามในคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับตัว เก้า บริษัทที่เหลือสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ